อยากใช้กระเป๋าดักทรัพย์เหมือนกันค่ะ แต่ไม่มีตังค์อ่าใครเป็นบ้างคะ เห็นครูแตงสาโพสต์กระเป๋าทุกวัน เห็นครูแตงสาพูดถึงกระเป๋าทรงที่เงินชอบทุกวัน อยากใช้เหมือนกันค่ะ แต่ไม่มีตังค์คุณรู้ไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูด คุณจะได้อย่างนั้นนะคะ ใครที่ยังบอกว่าอยากใช้เหมือนกันนะ เห็นเขาใช้แล้วปังแล้วเฮง ก็อยากจะมีสักใบนะคะ แต่ติดตรงที่ว่าไม่มีตังค์คุณรู้ไหมคะ เพราะคุณพูดแบบนี้กับตัวเองไงคะ คุณจึงไม่มีตังค์สักทีนะคะ มันคือความจริงค่ะทุกคน มันคือความจริงที่วันนี้คุณปฏิเสธไม่ได้ว่าคะว่าสิ่งที่คุณจะรู้หรือคุณไม่รู้ มันคือสิ่งที่คุณดึงดูดมาทั้งหมดนะคะ เพราะคุณชอบบอกตัวเองว่าก็ฉันไม่มีตังค์ คุณชอบสาปแช่งตัวเองว่าไม่มีตังค์ ชอบบอกกับฉันว่าฉันไม่มีตังค์ ปฏิเสธเงินที่ตัวเองมีอีกต่างหากนะคะ นั่นคือจึงเป็นเหตุว่าหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าคุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะมีตังค์หรือไม่มีตังค์ แต่พอคุณบอกว่าคุณอยากใช้กระเป๋าดักทรัพย์เหมือนกันค่ะ แต่ไม่มีตังค์ค่ะ เนี่ยมันคือหนึ่งคำพูดที่คุณพูดให้ตัวเองฟังทุกวัน จึงเป็นเหตุว่าคุณจะไม่สามารถดึงดูดเงินได้แบบง่ายๆ ปาฏิหาริย์เรื่องการเงินจะไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยนะคะ ถ้าอยากใช้กระเป๋าสตางค์ดักทรัพย์ใบนี้นะ อ่า อย่าพูดว่าไม่มีตังค์ แต่จงพูดว่า ฉันจะได้เงินจากปาฏิหาริย์ฟรีๆ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับฉัน ฉันจะได้เงินมาแบบพิเศษ เงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันได้มาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันปรารถนานะคะ เป็นคำพูดที่คุณพูดแล้ว ปาฏิหาริย์ด้านการเงินจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใครที่ชอบพูดแบบไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เลิกสาปแช่งตัวเองได้แล้ว แล้วพูดกับตัวเองว่าฉันคู่ควร ฉันสมควรที่จะได้สิ่งสิ่งนี้ ฉันสมควรที่จะได้ในสิ่งที่ฉันปรารถนาทุกอย่างบนโลกใบนี้ เพื่อเราพูดให้เรารู้สึกเราพูดเพื่อดึงดูดเงินเข้ามาหาเราแบบง่ายๆนะคะ ใครที่ยังสาปแช่งตัวเองอยู่เจอคลิปนี้เลิกนะ จริงๆนะทุกคนมันคือความจริงที่คุณ รู้หรือคุณไม่รู้แต่มีผลต่อชีวิตของคุณ เพราะคำพูดของตัวคุณเองนะคะอ่านะเป็นคำถามหรือว่าเป็นคำหนึ่งที่คนถามมาเยอะมาก สนใจกระเป๋านะคะ แต่ไม่มีตังค์อ่ะเลิกสาปแช่งตัวเองซะนะคะ แล้วคุณจะได้ทุกอย่างที่คุณปรารถนาในชีวิตนี้ค่ะ ลองเอาสิ่งที่ครูแบ่งปันนี้ไปทำกับตัวเองนะ เชื่อไหมปาฏิหาริย์ด้านการเงิน รวมถึงปาฏิหาริย์ด้านอื่นๆจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ไม่ต้องเชื่อสิ่งที่ครูพูด แต่จงพิสูจน์ด้วยสิ่งที่คุณได้ยินสิ่งที่ครูแบ่งปันนะคะ แล้วปาฏิหาริย์เกิดขึ้นยังไง มาบอกครูแตงสาให้ทราบด้วยนะคะ ครูเชื่อว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับทุกคนค่ะ